มาวันนี้เราก็จะมาทำสวนฟิสิกส์ ปี 65 ข้อที่ 1 นะครับ ก็คือข้อนี้ก็ a เท่ากับ b คูณ2ยกกำลังลบ mv กำลัง2ส่วน c นะครับ โดยที่ถ้ามันยกกำลังด้วยค่าคงที่ก็คือ dimension มันก็ต้องเท่ากับ0แล้วก็คือมันไม่มีมิตินั่นเอง ถ้ามันไม่มีมิติหมายความว่าเราเอา dimension ของตัวบนหารด้วยตัวล่างจะต้องเท่ากับ 1ซึ่งเราก็ต้องเอา mv กำลังสองส่วน c m มี dimension เป็นกิโลกรัม v มี dimension เป็นเมตร per sec แล้วก็ต้องกำลังสองด้วย อย่าลืม แล้วก็ส่วน c จะต้องเท่ากับ 1 เสมอ ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่า c เนี่ยมันคือกิโลกรัม คูณกับเมตรกำลังสอง คูณกับวินาทีกำลังลบสองนั่นเอง ซึ่งเราก็มาดู choice ไหมเราดู choice แล้วก็ไม่เจออะไรเลยใช่ป่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ทำผิดเลยแต่ว่าเราต้องมาดูจูล ซึ่งจูลน่ะ จะเป็น F คูณ S ใช่ป่ะ นั่นก็คือจะมี dimension เป็น กิโลกรัม คูณกับเมตร คูณกับวินาที กำลังลบสอง แล้วก็คูณกับเมตร ซึ่งก็อย่างที่บอกก็คือมันมาจาก F คูณกับ S นั่นเอง หรือก็คือ เท่ากับกิโลกรัม คูณเมตรกำลังสอง คูณกับวินาทีกำลังลบสองนั่นเอง ซึ่งมันก็ตรงกับสิ่งที่เราหามาแล้วก็ตอบข้อนี้เลย นี่แหละข้อหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้